Galaxy Update นะครับก็เป็นช่วงที่มาอัปเดตเกี่ยวกับ Product ตระกูล Galaxy ของทาง Samsung นะครับวันนี้มีอะไรมาอัปเดตครับคุณแก่
อืม อาทิตย์นี้นะครับเราขอเป็นการเรียกว่าไฮบริดนิดนึง
ครับ
นะครับคือที่อาทิตย์ที่ผ่านมาเราจะพูดถึงเรื่องของแท็บเล็ตแล้วก็เรื่องของสมาร์ทโฟนเป็นหลักใช่ไหมครับอาทิตย์อาทิตย์นี้เนี่ยเราขอพูดถึงเรื่องของกล้องบ้างแต่กล้องของ Samsung เนี่ยก็ไม่ใช่กล้องธรรมดาอยู่แล้ว
ครับ
นะครับจริงๆถ้าเกิดว่าใครจำได้นะครับเราเคยนำข่าวเสนอตอนที่ Samsung เปิดตัว Galaxy Note ทูเนี่ยนะครับที่ที่ลอนดอน
อืม ครับ
นะครับจริงๆมันมีอีกงานมันมีตัวอีกตัวหนึ่งก็คือเปิดพร้อมกันก็คือตัว Galaxy Camera นะครับก็คือเป็นตัวกล้องสมาร์ทกล้อง compact นะครับแต่มีการผสมผสานตัว
ครับ
Android เข้าไปด้วยนะครับทีนี้เนี่ย คนก็ถามว่าแล้ววางจำหน่ายเมื่อไหร่เห็นมาเห็นมีคนมารีวิวพักหนึ่งแล้วนะครับแต่ไม่วางจำหน่ายทีล่าสุดนะครับ
ครับ
Samsung Thailand นะครับประกาศว่าจะวางจำหน่ายแล้ววันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้นะครับ
อันนี้คือวางจำหน่ายในประเทศไทยนะ
ฮะอย่างเป็นทางการนะครับด้วยราคานะครับเริ่มต้นก็มีราคามี
ครับ มีรุ่นเดียวครับ
ราคาเดียวนะครับ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับผม
ครับ
ก็เป็นราคาที่วางจำหน่ายทั้งร้านกล้องและก็ร้านโทรศัพท์มือถือ
อ๋อคือร้านกล้องดิจิตอลก็มีขายด้วยแล้วก็ร้านมือถือที่ขายพวก
ครับผม
Samsung Galaxy อยู่แล้ว
ใช่นะครับ
ก็มีขายรุ่นนี้ด้วยนะครับ
ก็จะมีอาหารด้วยนะครับ recap นิดนึงนะครับว่าตัว Galaxy Camera เนี่ยมีสเปคยังไงบ้างนะครับ
ครับผมก็
ตัวกล้อง
ตัวกล้องเองเนี่ยครับตัว Galaxy Camera เนี่ยที่หน้าตามันจะเหมือนกับกล้องดิจิตอลเลย
ครับ
คือดูเผินๆจะไม่เหมือนโทรศัพท์มือถือนะนี่คือดูเนี่ยจะเหมือนกับเป็นกล้องดิจิตอลแต่ว่าเป็นกล้องที่มี
อ่ะฮะ
บนหน้าจอเนี่ยเป็น Android
ครับผม
คือลงแอป Android ได้เลยนะครับแล้วก็เป็น Android เวอร์ชันใหม่ด้วยคือ Android สี่จุดหนึ่ง Jelly Bean
ครับผม
นะครับนอกจากนี้ตัวกล้องเองนะครับที่แน่นอนหน้าตาเป็นกล้องดิจิตอลก็ต้องเน้นเรื่องการถ่ายภาพคมชัด
ครับ
นะครับความละเอียดอยู่ที่ สิบหกจุดสาม ล้านพิกเซลนะครับเลนส์ซูม optical ยี่สิบเอ็ด เท่า
ครับ
นะครับ ซี พี ยู ที่ใช้เนี่ยก็คืออย่างอย่างเร็วเลยนะครับเพราะว่าต้องประมวลผลทั้งตัวของภาพที่ถ่ายมาด้วยรวมถึง
อ่ะฮะ ครับ
ประมวลผลตัว Android App ด้วยนะครับก็เป็น
อ่ะฮะ
Quad Core เลยครับ Quad Core ความเร็ว หนึ่งจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นะครับถ่ายวิดีโอได้แบบ Full เอช ดี
อืม
รองรับ Wi-Fi นะครับรวมถึงรองรับเครือข่าย สามจี และ สี่จี ด้วย
ใช่ครับ
อืม
นอกจากนี้นะครับตัว Galaxy Camera เองสามารถที่จะใช้ร่วมใช้งานร่วมกับ Samsung Galaxy เอส ทรี หรือ Samsung Galaxy Note ทู ได้ด้วย เพราะว่ามาพร้อมกับฟังก์ชัน
ครับ
All Share Play นะครับผมรวมถึง รวมถึงเรื่องของการใช้งานฟังก์ชันอื่นๆที่มี Android ด้วย
ครับก็ใครมองหากล้องดิจิตอล
นะครับ อืม
กับตัว ที่สามารถมารัน Android ได้
อืม
นะครับตัวนี้ตัวเดียวจบเลยไฮบริดอยู่ด้วยกันนะครับก็อีกทีหนึ่งครับวางขาย
ใช่ครับ
ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทครับ
นี่คือ Galaxy Update นะครับเดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวมาติดตามกับช่วงถัดไปของ DigiLife ครับ